สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับร้านไอเกษตรยุคใหม่นะครับ หรือว่าภูมินทร์อะไหล่ยนต์ครับ เมื่อเมื่อนี้นะครับมีสินค้ามานำเสนอ สินค้าตัวนี้นะครับ เป็นริปเปอร์นะครับริปเปอร์ขุดร่องอ้อยนะครับขุดร่องอ้อยร่องมันนะครับ ความกว้าง เมตรแปดสิบนะครับขาสูงประมาณเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเซน นะครับตัวนี้ใช้รถรุ่น L ครับใช้รถรุ่น L นะครับ ไม่เกินห้าสิบแรง ความกว้างเมตรแปดสิบนะครับสี่ขา สี่ขาโครงสร้างใหญ่แข็งแรงเหล็กหนานะครับ เป็นเหล็กหนาสาม เหล็กหนาสามนะครับสำหรับ ริปเปอร์นะครับชุดนี้ก็จัดโปรโมชั่นนะครับ ช่วงนี้ลดสุดพิเศษนะครับ ราคาหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาท หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาท ราคาต่อรองนะครับ ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับ ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับ สีนะครับ ลูกค้าอยากได้สีใดก็สั่งเข้ามาได้นะครับ อยากได้ขาสีใดก็สั่งอยากได้โค้งสีใดก็สั่งได้นะครับสำหรับลูกค้า นะครับ จัดให้ตลอดไม่เคยขัดใจนะครับสำหรับ ยอดวัยรุ่นหลายครับ ช่วงนี้วัยรุ่นหลายพอใจนะครับ ขออภัยน้ำน้ำแน่นะครับ อ่านะครับ ตัวนี้นะครับ ริปเปอร์ไซรถหาสิบแรงนะครับ อยู่อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีครับ ร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์นะครับเหมือนเดิม เบอร์โทรครับ ศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า อีกเบอร์หนึ่งครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง ห้า หก สอง ครับฝากกดติดตามกันได้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ